สวัสดีเช้าวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นะคะ อันนี้เราปลูกไว้ให้เด็กๆนะคะ ต้นอะไรมะเขือเทศนะคะ เดี๋ยวถ้าได้โตคงได้กินกันแหละ เราปลูกผักไว้นะคะ ผักไว้ให้เป็ดให้ไก่นะคะ แต่ว่าพอออกมาต้นเล็กๆนะคะ โดนตัวอะไรกัดหมดเลยค่ะ กัดต้นขาดหมดน่าเสียดายมากนะคะ แต่ถ้าเป็นมะเขือเทศเนี้ยมันไม่ค่อยมีอะไรกวนนะคะ เนี่ยมีลูกเล็กๆกำลังจะขึ้นเลย วันนี้อากาศหนาวกลับมานะคะ อุณหภูมิ ยี่สิบสาม องศา มันจะมีลมหนาวสิ เนี่ย <laughs> แดดออกแบบนี้เลยนะคะ แต่ว่ามีลมหนาวนะ น่าจะเป็นลมหนาวที่แบบ จะหมดแล้วอะ จะหมดความหนาวแล้วอะไรเงี้ยค่ะ เนี่ย สังเกตได้จากใบไม้นะคะ มีลมพัดมานะคะ เช้าๆ ประมาณเจ็ดโมงกว่าๆ ประมาณใกล้แปดโมงนะคะ เจอเด็กๆของเรานะคะ กินข้าวกันแล้วนะ วันนี้กินข้าวกันแต่เช้านะคะ วันนี้ให้หญ้า หญ้าหวานผสมกับ เอาแหนแดงด้วยนะคะ วันนี้มีหญ้าหวานผสมกับแหนแดงผสมอาหารให้ด้วยนะ เลือกกินกันแต่หญ้านะ เขาชอบมากถ้ามีอะไรเขียวๆนะคะ โตไม่เอ่ย อาบแดดกันนะคะ แดดแบบนี้เป็นแสง แสง แสงอุ่นนะคะ ไม่ใช่แสง อืม เดี๋ยวเรา จะให้ดูแสงอุ่น เป็นแสงอุ่นนะคะ ดูได้ไม่เบื่อเลยค่ะ สำหรับคนเลี้ยงอะ <laughs> เหมือนกับว่าตื่นมา ก็เหมือนโตขึ้นนะ <laughs> พออีกวันตื่นมาเอ้ยเหมือนโตขึ้นนะอะไรแบบ แบบลูกเป็ดเป็นอะไรที่โตเร็วมาก เป็ดอีเหลียงในตาเขาจะเป็นสีเทาๆนะคะ แล้วเรามีความ มีความสงสัยอยู่ว่า เป็ดเนี่ยกระพริบตาบ้างหรือเปล่า เพราะที่เราจะเท่าที่เราสังเกตพวกเจ้าอ้วนนะ ไม่เห็นมันกระพริบตาเลยนะคะ ลืมตาตลอดเวลาเราแบบ เอาน้ำไปสาดหรือว่าให้เล่นทำน้ำพุน้ำฝนให้เล่น ก็ไม่เห็นหลับตาเลยนะคะ ไม่เห็นกระพริบตาไก่เนี่ยคือยังกระพริบตานะคะ แต่เป็ดเนี่ย <laughs> ใช่ไหมครับ ลูก เอมมานูเอลนะ เริ่มโตกันแล้วนะคะ เอมม่าก็กลับมาดีเหมือนเดิมนะคะ กินข้าว คือมากินข้าวได้แบบไม่ต้อง ไม่ต้องบังคับ ไม่ต้องป้อนเหมือนแต่ก่อนนะคะ กลับมากินเองนะคะ กินช้ากว่าเขาก็อิ่มทีหลังเขาแบบนี้เอมม่า ต่างคนต่างมี activity ที่แตกต่างกันไปนะคะ ตอนเช้าๆ ตอนเช้าๆเจ้าพวกนี้มาเล่นน้ำฝั่งนี้กันไว้แล้วหนึ่งรอบนะคะ ตอนนี้เขากินข้าวเสร็จแล้วเขาก็กลับฝั่งเขาแล้วนะคะ ก็มีสาวๆมา ถ้าหลงมาตัวต้องโดนทับแน่ๆ <laughs> เดี๋ยวให้มาเล่นฝั่งนู้นนะคะ เนี่ย ถ้าเขาโดนทับเนี่ย หัวเขาอะจะโดนจิกจนเหลือแต่ขนหลุดไปเลยอะค่ะ เนี่ยแต่ขนขึ้นเร็วนะคะ ขนที่หัวตัวเมียเนี่ย พออีกสักวันสองวันขนขึ้นแล้ว เนี่ยเขารู้นะคะ ออกดีกว่า ถ้าออกไปฝั่งโน้นเขาก็จะไม่ค่อยโดนทับนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ไข่เราอะ ก็ยังไม่แน่ใจนะ ว่าจะเป็นไข่เชื้อหมดทุกฟองหรือเปล่า เพราะว่าบางตัวอย่างเนี้ยไอริสอะเขาแทบจะไม่โดนทับเลยนะคะ วันวันหนึ่งอะ ไอริสเขาตื่นมาปุ๊บเขาก็มาอยู่ฝั่งนี้เลยค่ะ แล้วก็ ถ้าตัวผู้มาหรือไงเนี่ยเขาก็หนีนะคะ ไม่ค่อยเล่นน้ำนะคะ เขาก็จะไม่ค่อยโดนทับ เพราะว่าที่หัวเขาจะสังเกตได้หัวไอริสอะ จะไม่มีรอยตัวผู้จิกเลยนะคะ หัวจะเนียนมากเห็นไหม เพราะไอริสเขาไม่ชอบให้ตัวผู้ทับเขา เขาก็เลยแบบตื่นเช้ามานี่เขาย้ายมาอยู่ฝั่งนี้ก่อนเลย แล้วกลางคืนเราก็แยกที่ให้นอน เนื่องด้วยเรามีตัวผู้เยอะ ไอ้สามตัวใหม่เราก็คาดว่าจะตัวผู้เยอะเนี่ย โดนกัดนะคะ เอมม่าโดนจิก <laughs> สามตัวใหม่เราก็คาดว่าจะมีตัวผู้สองนะคะ ตัวเมียหนึ่ง ทีนี้เราก็ จะยังไงอะคะเนี่ย ก็ต้องกั้นห้องนี้ให้ตัวเมียอยู่อีกหรือเปล่า เราก็ไม่แน่ใจนะ <laughs> ต้องดูก่อนนะคะ ว่าตัวผู้เขาจะลุมทับหรือเปล่า เพราะว่าอย่าง อย่างรุ่นเก่าเราอะห้าตัวนะคะ ตัวผู้กลายเป็นเด็กอ้วนมากสองตัว ทีนี้เด็กอ้วนมากเนี่ย เขาจะไม่ค่อยทับ เด็กอ้วนเนี่ย เขาจะไม่ค่อยทับสาวค่ะ ก็เป็นโชคดีของสาวๆไป มีหลานปู่เนี่ย ที่ทับได้นะคะ แล้วก็ คือถ้าสมมุติว่าเขาเจอตัวเมียเขาก็ได้ทับทุกวัน แต่เจ้าอ้วนน่ะ เขาไม่ค่อยสนใจที่จะทับเท่าไหร่นะคะ เขากินแล้วก็เล่น น้ำนอนอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้เป็นด้วยเพราะเขาอ้วนหรือเปล่า ยืนขาเดียวนะคะ ยืนฟังเพลง ยืนขาเดียว หนูไม่ได้ขาหักนะคะ หนูมี หนูเก็บขาค่ะ ใช่ไหมคะลูก ทำไมหนูมีขาเดียวอะคะ ฮะ ไอริส อือหือ ฮะ เท่เลยไหม ยืนขาเดียว เดี๋ยวเราไปดูอุณหภูมิวันนี้เนาะ เพราะเรารู้สึกว่าอากาศมันเย็น มันเย็นลมพัด นะมาที่ยี่สิบสี่องศาแล้วเมื่อเช้ามันประมาณยี่สิบสาม ก็ถือว่าเย็นอยู่นะคะ ถ้ายี่สิบ ต้นๆอันนี้ยี่สิบสี่จุดเจ็ดมันเป็นเพราะสายแล้วด้วยมั้ง เห็นไหมมีคนมาฟัก มีคนมาไข่ให้แต่เช้าแล้วนะคะ เนี่ยมีคนมานอนในเนี้ย แล้วก็มาอุไว้ ในรังไข่ ขอ เอาฟางออกแป๊บหนึ่งนะคะ ไม่มีคนมาไข่นะในเนี้ย เขานอน เอ็มมาคะ คะ เอ็มมาคะ ยาเนี่ยเอ็มมาจะโดนอย่างนี้ตลอดนะคะ เดินใกล้ใครไม่ได้นะคะ อย่ามาใกล้ฉัน นอนอาบแดดนะคะ วันนี้อากาศเย็นนอนอาบแดดกันเลย หลังจากกิน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นอนฟังเพลงอาบแดดกันแล้วค่ะ อุ่นๆเลยใช่ไหมคะ อเล็กเซีย อุ่นๆเลยใช่ไหม นอนอุ่นๆเลยใช่ไหม ถ้าวันไหนเราว่างๆเราไปอัปเดตเจ้าลูกเป็ดของลุงอีกดีกว่าค่ะ ว่า ถ้าเขาได้หนึ่งเดือนน่ะเขาจะโตขนาดไหน หนึ่งตัวเรามั่นใจว่าเขาต้องไม่โตเท่าพวกนี้แน่นอน เพราะว่าของเขาจะสองอาทิตย์แล้วเขายังตัวเหลืองเล็กอยู่เลยค่ะ เพราะว่า เป็ดมันหลายตัวด้วยเนาะแปดตัว ทีนี้มันก็จะกินอาหารไม่เต็มที่ เจ้านี่มันสามตัวค่ะ ไม่มีใครมาแย่งมัน แล้วก็เป็นอาหาร อาหารแบบ โปรตีน ของลูกไก่นะคะ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ โตไวมาก ถ้าเลี้ยงตามโปรแกรมเขานะคะ นี่ค่ะสำหรับคนที่สนใจอยากเลี้ยงเป็ดอี้เหลียงนะคะ แนะนำเลย โตไวแข็งแรง ไข่ดกนะสำหรับตัวเมีย ตัวผู้ก็โตไวเขาเป็นเป็ดเนื้อที่ไข่ดกนะคะ ถ้าใครไม่เลี้ยงไว้แบบนี้ ตัวผู้ก็ ก็เอาไป ขายเป็นเป็ดเนื้อได้นะคะ ได้สักสองเดือน กว่าๆสามเดือนเนี่ย น้ำหนักแบบอย่างดีเลยอะค่ะ น้ำหนักดีเขาเขาเป็นเป็ดเนื้อเนาะ เนี่ยแนะนำเลยนะคะ ใครสนใจเลี้ยงเป็ดอีเหลียง แล้วก็ไม่บินด้วย เนี่ย ตัวตัวผู้เนี่ยค่ะ แต่ของเราตัวนี้หกเดือนกว่าแล้วนะคะ อันนี้เราไม่ได้ขายเราเลี้ยงไว้ เราเลี้ยงไว้สวยงามด้วย แล้วก็ เราได้ตัวเมียสองตัวเราก็ได้ได้ไข่จากตัวเมียด้วยนะคะ เดซี่กับไอริสเนี่ยยืนขาเดียวทั้งคู่เลย ไอริสก็ยืนขาเดียวนะคะ อันนี้เดซี่ก็ยืนขาเดียวนะ นี่ แบบนี้เลย นะคะ นี่ลมพัดแรงนะคะ อ๋อ ให้ดูลมนะคะ เห็นไหม ลมพัดยอดมะพร้าว ประมาณแปดโมงแล้วมั้งเนี่ยวันเนี้ย ตอนเนี้ย โอเคนะคะ ลากันไปด้วย ลากันไปด้วยลูกสาเกแล้วกัน เผื่อคนไม่เคยเห็น นี่นะคะ ลูกสาเก <laughs> สวัสดีค่ะ